วันนี้มีข่าวนะครับ เป็นข่าวของน้องเพิ่มเนาะ น้องเพิ่มเนี่ยเป็นสุนัขพันธุ์ไทยนะครับ ซึ่งน้องเพิ่มเนี่ยก็กัดที่คอของคุณยาย เออ แล้วก็คุณยายเนี่ยเขามีอาการเป็นแบบอัลไซเมอร์ แต่ไม่ได้แบบอัลไซเมอร์ถึงขั้นจำอะไรไม่ได้นะครับ ซึ่งคุณยายปกติก็รู้อยู่แล้วว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลี้ยงสุนัขไว้ แล้วก็สุนัขเนี่ยเป็นสุนัขที่ดุ ปกติก็จะหลีกเลี่ยงนะครับ แต่ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะเข้าไปเปิดประตูบ้านนะครับ แล้วก็โดนเจ้าเพิ่มเนี่ยทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต ซึ่งณขณะนี้เนี่ยทนายเดชาเนาะก็ออกมาบอกว่า ปกติเนี่ยในลักษณะแบบนี้เนี่ยทางเจ้าของสุนัขนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของเคหสถานเนี่ยก็ไม่ต้องรับผิดชอบ เออ แต่มันก็จะเป็นสองอย่างในกรณีที่ปิดประตูกับไม่ปิดประตู เออ หรือเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ แล้วสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยออกไปทำลายคนอื่น อันนี้เนี่ยเจ้าของสุนัขต้องรับผิดชอบครับ แต่จากกรณีนี้นะครับ ทางเจ้าของบ้านเนี่ยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านนะครับ แล้วก็ญาติของคุณคุณยายเองเนี่ยเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งกันและกันเนาะ ก็ไม่ได้จะเอาผิดหรือเอาเรื่องอะไรใดๆ ก็ทางลูกสาวของทางคุณยายเองก็บอกเนาะว่าอ่ะคุณยายเองเนี่ยก็เอ่ออายุเยอะแล้วก็อาจจะหลงๆลืมๆ แต่ในส่วนของตัวลูกสาวเองก็รู้สึกว่าส่วนหนึ่งก็เป็นความผิดด้วยนะครับ ว่าเอ่ออาจจะไม่ได้ดูแลคุณแม่ดีเท่าที่ควรอ่ะก็ใครที่เลี้ยงสุนัขนะ อะไรใดๆก็ต้องดูนะ อย่าไปเปิดประตูไว้ ถ้าหมาเราดุอะไรก็ต้องปิดให้เรียบร้อยนะครับ